แม่บ้านฉันกับฉันหน้าเหมือนกันมาก สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง ฉันชื่อออนนะคะ เป็นแม่บ้านใหม่
แม่คะ ทำไมนายคนนี้หน้าตาเหมือนแม่เลยคะ
ที่รักผมกลับมาแล้ว
พ่อคะ
ก๊อฟ ก๊อฟจ้างแม่บ้านคนใหม่เขามาเหรอ แล้วคนเก่าเขา
เออพอดีคนเก่าเขามีธุระเขาก็เลยขอลาออกก๊อฟก็เลยหาแม่บ้านคนใหม่มาแทนเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยไปทานข้าวกันนะ
ทำไมจู่ๆแม่บ้านคนเก่าถึงลาออก เพราะอะไรอ่ะ Happy birthday นะวิว
ขอบคุณนะคะ โห พี่แอร์นี่ taste ดีจังเลยค่ะ
ชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ กำลังฮิตเลยเนี่ย
มันผิดปกติไปหมด เหมือนทุกอย่างมันกำลังบอกฉันว่า
พี่แอร์คะ
หึ
ลองดมน้ำหอมที่หนูซื้อมาใหม่หน่อยสิคะ ไม่รู้ว่าหอมไหมอะ
อืม หอมมากวิว สามีฉันแอบมีชู้ และชู้คนเนี้ย คือลูกพี่ลูกน้องของฉันเอง ที่แท้ความรักที่ดูสมบูรณ์แบบทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องโกหกมาตั้งนานแล้ว เธอเหมือนฉันจริงๆอะ ฉันจะเหมือนคุณผู้หญิงได้ไงอะคะ ถ้าเธอไม่เหมือนฉันเนี่ย แล้วสามีของฉันจะเลือกเธอมาได้ไง
ชุดนี้มัน
อ๋อ ชุดแอร์เองแหละ แอร์ไม่ค่อยได้ใส่แล้วอะ จะทิ้งก็เสียดาย ก็เลยไปให้แม่บ้านเขาใส่ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย พอเขาใส่ชุดแอร์แล้วอะ เขาก็ดูเหมือนแอร์จนแยกไม่ออกเลยเนาะ ว่าคนไหนตัวจริง คนไหนตัวปลอม ก็ว่าปะ
จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ ภรรยาของผมเนี่ยดูแวบแรกก็รู้แล้วว่าคนไหน
ก๊อฟจริงจังทำไมเนี่ยแอร์แค่ล้อเล่น
เอองั้นเดี๋ยวผมกับวิวเนี่ยขอตัวไปชั้นสองก่อนนะพอดีมีประชุมออนไลน์กับลูกค้า
อืม วิวเดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรหรือเปล่าคะพี่แอร์
จะทำอะไรให้มันระวังหน่อยสิ นี่ทำต้มหูหายยังไม่รู้ตัวใช่ไหมเนี่ย
นี่ ทำไมไม่ระวังหน่อยล่ะฮะแล้วนี่ไม่รู้แอร์เนี่ยมันเก็บมาจากไหนด้วย
ก็หนูไม่ตั้งใจนี่คะ อ๋อใช่แล้วเรื่องประกันชีวิตกับสัญญาย้ายโอน
ที่รัก ไม่ว่าพวกแกอยากจะเล่นบทอะไรเนี่ย ฉันจะเล่นด้วยจนจบเลย สามีฉันแอบมีชู้ และยังคิดจะแย่งหุ้นส่วนบริษัทของฉันไปอีก แม้กระทั่ง ชีวิตของฉัน คุณผู้หญิงคะ อาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวฉันลงไป วิว
ค่ะ
วิวก็อายุไม่น้อยแล้วนะ นี่อยากมีแฟนหรือยังเนี่ย พอดีว่าพี่รู้จักกับน้องชายเพื่อนพี่คนหนึ่ง เขาน่ารักมากเลย เดี๋ยวพี่แนะนำให้รู้จักเอาปะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่แอร์ หรือพี่แอร์มีอะไรหรือเปล่าคะ หนูอยู่ที่นี่มันรบกวนพี่เกินไปไหม
พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น พี่ก็แค่อยากให้วิวอ่ะมีคนสักคนมาดูแลไง แต่ถ้าจะหาแฟนทั้งทีเนี่ย อย่าหาแฟนแบบพี่นะ ดูแฟนพี่ดิ วันวันเอาแต่ทำงาน บ้านช่องไม่เห็นจะกลับเลย
แต่หนูว่าแบบพี่กอบเขาก็ดีเหมือนกันนะคะ ตัวหนูเองเนี่ย ยังอยากจะแต่งงานกับ
ที่รักที่รักก็พูดถูกนะ แต่เขาสัญญานะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาจะหาเวลาว่างให้เยอะมาหาที่รัก
ค่ะ งั้นก็กินกันไปก่อน เดี๋ยวเขาไปเก็บของให้ลูกก่อน
นี่วิวเมื่อกี้พูดอะไรของวิวเนี่ย ถ้ามันสงสัยขึ้นมาจะทำไง
สงสัยก็สงสัยสิคะ หรือยังไงพี่ก๊อฟอยากจะให้คนอื่นเขามองว่าพี่เกาะผู้หญิงกินเหรอคะ
นี่ฉันต่างหากที่เป็นคนเลี้ยงมันเนี่ยในสายตาของฉันเนี่ยมันก็แค่แม่บ้านคนหนึ่งใครเกาะใครกันแน่
ผู้หญิงอย่างเรายอมเสียสละทุกอย่างเพื่อมาเป็นแม่บ้านของสามีที่ทำไปก็เพราะรัก แต่ในสายตาของผู้ชายเนี่ยกลับไม่ใช่อย่างนั้นเลย
รักเป็นไรหรือเปล่า
ก็ แอร์ท้องอ่ะ แต่แอร์งงมากเลยอ่ะ เราป้องกันกันแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมแอร์ยังท้องได้อยู่อีกอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
แอร์ไม่อยากเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะ
แอร์ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวงานที่บริษัทเนี่ยก็จะคอยดูแลให้เอง
อิจฉาพี่แอร์จังเลยนะคะ งานก็ไม่ต้องไปทำอ่ะ ได้อยู่บ้านเลี้ยงลูกสบาย
เออวิว บ้านวิวกับบริษัทอยู่ไกลกันไม่ใช่หรอ วิวคงลำบากน่าดูเลยมาอยู่บ้านพี่ไหม คือช่วงเนี้ยทางบริษัทของพี่อะมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วว่า แล้วอีกอย่างก็มีคนเข้าหากอฟเพิ่มขึ้นด้วยอะ พี่ก็เลย อยากให้วิวมาช่วยดูแลกอฟเขาหน่อย
ๆ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะพี่แอร์ หนูจะไม่ให้ผู้หญิงคนไหนเข้าใกล้พี่เขยหนูแน่นอน
จ้ะ
เออ พี่กอฟคะ ถ้าเกิดว่าพี่จัดการพี่แอร์แล้วอะ ลูกพี่จะยังไงคะ หนูไม่อยากจะมานั่งเป็นแม่เลี้ยงหรอกนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ แค่ลูกคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวให้ญาติเลี้ยงก็ได้แค่เด็กผู้หญิง
จริงเหรอคะ แล้วพี่จะไม่คิดถึงลูกพี่เหรอ
มีอะไรให้น่าคิดถึงแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยเธอต้องมีลูกชายใช่ไหม
ชีวิตของฉันกำลังถูกแม่บ้านที่หน้าตาคล้ายฉันมาแทนที่เขาเลียนแบบพฤติกรรมของฉันทุกอย่าง นิสัยของฉัน แม้กระทั่งจึงอาจไม่ได้หมายความว่าภาพรวมในสุขภาพและเงินสองสิ่ง เสียงของฉัน
เออที่รักพอดีช่วงนี้ที่บริษัทยุ่งๆอ่ะผมอาจจะกลับบ้านดึกหน่อยนะ
อ่า ตอนนี้ลูกเราก็โตแล้วว่าถ้างานบริษัทมันยุ่งจริงๆนะเดี๋ยวแอร์ไปช่วยดีไหม
เฮ้ยไม่เป็นไร ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมจะให้คุณเนี่ยอยู่บ้านสบายๆเรื่องหาเงินเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ชายอยู่แล้ว
เมื่อไหร่หนูจะมีสามีดีๆแบบนี้บ้างนะ พี่แอร์นี่โชคดีจังเลยนะคะ ไม่เหมือนหนูเลยอะ วันๆมีแต่งานให้ทำตลอดเลย
มาเลยมากินข้าวกันดีกว่า กินอะไรดี
เอ่อ จะว่าไปเนี่ย ช่วงนี้พี่ก๊อฟเขาเหนื่อยมากเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็พนักงานในบริษัทเนี่ย เมากันว่าพี่ก๊อฟว่าเกาะผู้หญิงกิน
วิว
อะไรนะ มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอก๊อฟ เฮ้ยที่มันจะมากเกินไปเปล่าอ่ะ
ใจเย็นแอร์ผมไม่สนใจคนพวกนั้นหรอกนะ
แต่หนูพูดจริงๆนะคะ พี่แอร์อะแต่งงานกับพี่ก๊อฟมาก็นาน พี่ก๊อฟไม่มีหุ้นในบริษัทเลยอะ หรือว่าพี่แอร์ไม่ไว้ใจอะไรพี่ก๊อฟหรือเปล่าคะ
งั้นเอางี้นะก๊อฟ แอร์ว่า แอร์โอนหุ้นให้ก๊อฟชุดหนึ่งดีกว่า เวลาก๊อฟจะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรมันจะได้สะดวกขึ้นไง
จริงเหรอแอร์
อืม
ขอบคุณนะแอร์ที่เชื่อใจก๊อฟอะก็จะไม่ทำให้แอร์ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ
สุดท้ายแผนของเธอเนี่ยก็ดีกว่าจริงๆด้วย รอแค่มันเซ็นชื่อเนี่ยการยักยอกเงินในบริษัทก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อ
แล้วอย่างเงี้ย พี่ก๊อฟจะตอบแทนหนูยังไงดีเหรอคะ
นี่ตกใจหมด มาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันคิดว่าแอร์เมียฉันสิ
คือ คุณผู้ชายคะ เรื่องที่คุณผู้ชายเคย
เออนะ ถ้าเธอยอมทำตามแผนต่อเนี่ยเงินที่ฉันสัญญาจะให้เธอฉันให้เธอแน่นอน
เธอเชื่อคำพูดของคนแบบนั้นด้วยเหรอ คุณผู้หญิง นี่คือเหตุผลที่เธอต้องการเงินมากมายขนาดนั้นใช่ไหม ไม่พี่ฉันไม่ให้
เอาให้นะแสนเองจะไปเสียดายไหมวะ เอามา เอามา เอามา
ฉันขอแล้วล่ะ ฉันช่วยเธอได้นะ แต่เธอก็ต้องช่วยฉันด้วยเหมือนกัน เธอถูกสามีเก่าทำร้ายร่างกายแล้วก็หย่ากัน ส่วนลูกของเธอเนี่ยศาลตัดสินให้สามีเก่าของเธอนำไปเลี้ยงดู ถ้าเธออยากได้สิทธิ์การเลี้ยงลูกของเธอกลับคืนมา เธอต้องใช้เงินถึงห้าแสนใช่ไหม นี่คุณแอบสืบเรื่องของฉันเหรอคะ เรามาร่วมมือกันไหม ฉันรู้นะว่าพวกมันเนี่ยจ้างเธอให้มาแทนที่ฉัน เพื่อจะวางแผนเอาทรัพย์สินของฉันไปทั้งหมด สุดท้ายแล้วเนี่ย เราสองคนเนี่ยต่างก็เป็นผู้หญิงที่ถูกผู้ชายทำร้ายมาเหมือนกัน งั้นเอางี้ไหมล่ะ ฉันจะช่วยให้เธอเนี่ย ได้ลูกกลับคืนมา แต่เธอก็ต้องช่วยฉันเหมือนกัน แล้ว ทำไมฉันต้องเชื่อคุณด้วยล่ะคะ ก็เรามีลูกเหมือนกันไง คนเป็นแม่เนี่ย ย่อมรู้ดีว่าลูกสำคัญที่สุดในชีวิต ถ้าเทียบกับผู้ชายเลวๆที่กล้าหักหลังภรรยาตัวเองได้เนี่ย ฉันว่าเธอน่าจะเชื่อใจฉันได้มากกว่านะ โอเคค่ะ ฉันตกลง ที่รัก เกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว